สั่นกระดิ่งแล้วก็หยุด
ครับ
การแข่งขันของนักกีฬาได้เพราะว่าเห็นว่าไม่ปลอดภัยนะครับ
เอาละครับ ม้าสีดำที่เห็นอยู่ในขณะนี้หมายเลข322ครับเข้าเครื่องที่1ไปแล้วน้อง ปูรพัฒน์สอนฉายบางครับจากโรงเรียนจิตรลดาครับ ใช้ม้าชื่อเงินแปรครับ ม้าชื่อเพราะชื่อด้วยเงินแปรนะฮะ
ครับอันนี้จะเป็น ทีมจิตรลดานะครับเป็นนักกีฬาคนที่3ของทีมนะครับ
ยังไม่พลาดเลยนะฮะ ก็มาถึงเครื่องที่6แล้ว ก็ยังทำได้ดีฮะ
ครับ
เครื่องที่7สนามนั้นถูกออกแบบโดย course designer ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเป็น
จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับในแต่ละการแข่งขันจะไม่เหมือนกันนะครับผู้ออกแบบสนาม ที่สมาคมเลือกใช้ก็จะเป็นผู้ออกแบบสนามที่ผ่านการรับรองจากสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติเลยนะครับ
ครับ
การแข่งขันในครั้งนี้เรา ใช้ ทีมกรรมการ ใกล้เคียงระดับของกีฬาในระดับนานาชาติเลยครับ
ได้ยินเสียงปรบมือครับ <laughs> น้อง
คุณปูรพัฒน์สอนเวลาได้ 72.46 วินาทีครับ
ปูรพัฒน์สอนฉายบางครับไม่พลาดเลยครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วครับ
ผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับคุณ
ถ้าเวลาอยู่ใน limit ที่ 72 วินาทีก็ไม่โดนตัดเลยฮะ
กัญ หาที จากโรงเรียนหทัยศิลป์ครับ
ครับ ครับสำหรับในรอบ ทีมรอบแรกนะครับเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก3ท่านนะครับ